สวัสดีค่ะ Hello everyone, welcome to Lifestyle by Bai Buriram พี่น้อง มาชมนะคะ อาหารที่ขายอยู่ในห้างสเตชันสแควร์นะพี่น้องนี่เนาะพี่น้องอันนี้ของเป็นของฝรั่งนะ อันนี้เป็นช่องอาหารจีนนะคะนี่ปาดเกี้ยงตับเกี้ยงตับพี่น้องเกลี้ยงตับนี่เป็นอาหารจีนนะนี่เพิ่นก็ใส่กล่องไว้แล้วนะพี่น้องนี่เนาะใส่กล่องไว้แล้วนะคะ พี่ใบสิพามาเลาะเบิ่งก่อน Is how much with the container?
This 680, this 5.
$5. อ๋อโอเค
This 680, they combine
โอเค
with the things here.
โอเค 6:30. โอเค I'm come to get the later. นี่เนาะพี่น้องให้เบิ่งให้เบิ่งผู้หน้ากระบาบเนาะพี่น้องกระบาบ สามีจะกินกระบาบเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพี่ไปไปเดินแป๊บหนึ่งแล้วจะกลับมาเอากระบาบนะพี่น้องมาเบิ่งช่วงนี้มันบ่าย 3แล้วพี่น้องคนก็ไม่ค่อยมีนะพี่น้องนี่เนาะอยู่ในอันห้าง shopping center นี้เป็นโรงอาหารเนาะเป็นศูนย์อาหารพี่น้อง เพราะว่าในเมืองนี้เป็นเมืองเล็กเนาะใน shopping center ตรงนี้บ่แม่นห้างใหญ่เด้อพี่น้องก็เลย คนก็อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องช่วงนี้และก็ช่วงนี้ไม่ใช่เวลาอาหารด้วยเป็นเวลาช่วงบ่ายแล้วเนาะอันนี้เป็นร้าน coffee นะคะคาเฟ่นะคะเพื่อนๆนี่เนาะ coffee ก็จะมีเค้กต่างๆพี่น้องนี่เนาะก็จะมีเป็นเค้กต่างๆนี่เนาะนี่เนาะ coffee นะคะ ผ่านมาตรงนี้ก็จะเป็นร้านเจวเวลรี่นะคะ พี่น้อง ร้านเจวเวลรี่นะคะ นี่เนาะก็จะเป็นร้านดังนะคะพราวนะคะเพื่อนๆเนาะพราวเจวเวลรี่นะคะเพื่อนๆทองต่างๆ เด้อพี่น้อง นี่เนาะก็ให้เบิ่งให้เบิ่งพี่น้อง